同学们好สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับหลีเหล่าซือในวิชาภาษาจีนนะคะอ่าทุกคนเอาหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ เอาหนังสือเรียนขึ้นมาเคอเปิ่นซูนะคะ แล้วเหล่าซือฝากพวกเราทบทวนเนื้อหาเก่าๆคำศัพท์นะคะเซิงฉือแล้วก็พินยินปี่ฮว่าจื้อผางนะคะ คลิปเก่าๆดูย้อนเพื่อเป็นการฟู่สีเนยหลงทบทวนเนื้อหาเก่าๆด้วยนะคะ แล้วก็อ่ะทุกคนเปิดหนังสือตาไคซูนะคะ เปิดหนังสือนะ ไปที่หน้าห้าสิบฟานเต้าตี้อู่ฉือเย่นะคะอ่ะทุกคนเปิดไปหน้าที่ห้าสิบนะคะอ่าเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะคะคำแรกเกินเหล่าซือตูเถาหมี่เถาหมี่ซาวข้าวเถาหมี่เถาหมี่ซาวข้าว接下来生词跟老师读煮饭煮饭ทำกับข้าว煮饭煮饭ทำกับข้าว好，同学们复习读生词多一次。เถาหมี่เถาหมี่ซาวข้าวเถาหมี่เถาหมี่ซาวข้าว จู่ฟ่านจู่ฟ่านทำกับข้าว จู่ฟ่านจู่ฟ่านทำกับข้าว นะคะ วันนี้เราซื้อจะสอนคำศัพท์สองคำนะคะ ก็คือคำว่าอ่าเถาหมี่ซาวข้าว จู่ฟ่านก็คือทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารนั่นเองนะคะอ่าทีนี้ทุกคนเอาสมุดเจียวเสียขึ้นมานะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยตัวที่หนึ่งเริ่มเลยนะคะ ตัวแรกเราซื้อให้พวกเราเขียนคำว่าหมี่หมี่อ่าหลายขั้นทาเตอปีชุน有几个笔画有六画นะคะ มีอยู่ด้วยกันหกขีดนะคะ ตัวแรกที่เราซื้อจะให้อ่าสอนเขียนวันนี้นะคำว่าหมี่มีอยู่หกขีดนะคะ有六画อ่ะพร้อมกันค่ะ เตียน เพีย เหิง สู้ เพีย หน้า อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีเขียนนะคะ อันนี้เขียนจาก อ่า เซียนเพียโฮหน้าฉงซ่างเต้าเซียนนะคะ เขียนบนลงล่างซ้ายไปขวานะ好开始点撇横竖撇捺好再来点撇横竖撇捺นะคะ ตัวแรกคำว่าหมี่นะคะทุกคนลอกโหลดลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะคำว่าหมี่นะอ่าคำว่าหมี่นะคะหมี่แปลว่านะแค่หมี่คำเดียว ตัวนี้เขาจะแปลว่าอ่าข้าวสารนะคะคำต่อมาเราซื้อให้เราเขียนคำว่าฟ่าน同学们来看它的笔顺，有几个笔画？啊，有七画นะคะ มีอยู่ด้วยกันเจ็ดขีดนะอ่าพร้อมกันนะคะเพียเหิงเพียสู้ถีเพียเพียเหิงเพียหน้านะคะคำว่าฟ้านฟ้านแปลว่าข้าวนะคะอ่ะทุกคนลอกโจทย์ลงไปนะ ลอกโจทย์ลงไปเลยนะคะอ่ะทีนี้พร้อมกันเพียเหิงเพียสู้ถีเพียเพียเหิงเพียหน้า好再来撇横撇竖提撇撇横撇หน้านะคะคำว่าฟ้านะทุกคนเขียนลงไปนะคะ เขียนหนึ่งแถวนะหนึ่งบรรทัดนะคะ ถ้าเขียนไม่สวยเป็นไงเย้าชาเตี้ยวนะคะ ลบทิ้งแล้วเขียนใหม่นะคะ再来写多一次นะคะ ห้ามปล่อยผ่านไปนะ ถ้าเขียนผิดไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะคะ เราซื้อสอนเขียนคำว่าโต้โต้นะคะโต้คำว่าโต้นะอ่าหลายขั้นทาเตอปีซุนนะคะ有七画นะคะ มีอยู่เจ็ดขีดด้วยกันเหิงสู้เหิงเจ๋อเหิงเตี่ยนเพียเส้นสุดท้ายก็คือเหิงนะคะ เหิงเส้นสุดท้ายเนี่ยจะยาวกว่าเหิงด้านบนนะคะ同学们要注意看โต้นะคะ แปลว่าถั่ว 横竖横折横点撇横นะคะทุกคนเขียนลงไปนะ 教写跟作业นะคะ老师让同学们写三个汉字就是米饭豆นะคะ好的，下课再见，下次见，拜拜。